บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ นี่คือมุม กล้วยน้ำว้าหลังบ้าน
ที่ปลูกตามยถากรรมนะคะ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูดำดูดีเลย ปุ๋ยก็แทบไม่ได้ใส่ แต่จริงๆเขาก็จะได้อาหารได้น้ำ จากต้นแม่ที่หลังจากที่เราตัดเครือกล้วยไปแล้วเราก็จะตัดโค่นต้นนะ ทำไมต้องโค่นเนาะ จริงๆตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะคะ ก็ ไม่ได้ศึกษาเรื่องกล้วยเป็นเรื่องเป็นราวนะ ก็จะแบบปลูกตามยถากรรมนะคะ ก็คือสมัยพ่อแก่ที่แกอยู่ด้วยบ้านหลังเนี้ย
ก็จะรู้เนาะมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นแหละจริงๆเวลาเขาตัดเครือออกเขาจะโค่นต้นลง เราก็เอ๊ะไปโค่นทำไมเดี๋ยวล็อตหน้าเราก็ได้กินกล้วยอีกอะไรเงี้ยนะ เราก็งงเอ๊ะไปโค่นทำไมเสียดายเผื่อจะโตได้ขนาดนี้แต่จริงๆแล้วเขาจะออกเครือได้แค่ครั้งเดียวนะคะตามทฤษฎีนะอันนี้ชาวสวนกล้วยมืออาชีพเขาจะรู้ดีนะคะที่ต้องโค่นนี่ก็เพราะว่าไม่ให้เขาแน่นจนเกินไปแล้วมันจะแย่งอาหารกันยิ่งเป็น
Okay.
เนี่ยต้นแม่ใหญ่ๆเงี้ยเขาก็จะแย่งอาหารหน่อลูกเล็กๆน้อยๆข้างๆก็จะแคระจะแกลนจะไม่โตนะเครือที่อยู่ข้างๆก็จะ เนี่ยลูกก็จะแคระอย่างเครือนั้นนะเห็นไหมลูกนิดเดียวเลยสิมีกี่หวีนะ 4-5 หวี ลูกรีบๆน้อยๆตามหลักแล้วช่วงที่เขาออกปลีนะคะเราต้องมาตัดแต่งใบนะให้เหลือน้อยๆไม่ต้องเยอะ เพื่อจะให้ไปบำรุงผลกล้วยนะให้กล้วยได้ลูกที่ใหญ่ได้ผลผลิตดีอะไรเงี้ยนะแต่เราก็แบบอย่างที่บอกนะ ตามยถากรรมนะ <laughs> ไม่ คอยแต่จะมาตัดเครือกล้วยนะ ทั้งที่ไม่ได้บำรุงบำเรออะไรเขาเลยคิดใหม่ทำใหม่ทีนี้ ค้างคาวก็รอกกระแตมาแทะมาเล็มแล้ว เราก็จะ ตัดนะคะวิธีตัดก็ได้สองวิธีถ้ามีเป็นผู้ชายชายฉกรรจ์ล่ำบึกเขาก็จะ ตัดแล้วก็สามารถที่จะหิ้วลงมาทั้งเครือเลยนะแต่ถ้าอีกวิธีหนึ่งก็คือตัดเป็นหวีค่อยซอยเป็นหวีเป็นหวี น้ำหนักมันจะไม่เยอะพูดง่ายๆกล้วยมันจะไม่เสียหายไม่หล่นหลุดมือนะคะ ความรู้ดั้งเดิมนะคะ ชาวสวนกล้วยส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะ โค่นเนี่ย โค่นยังไงก็ได้คือเขาก็จะไม่สนใจว่าจะโค่นขนาดไหนนะก็คือ โค่นทั้งต้นนี่เลย นะมันหน่อกล้วยหน่ออ่อนๆนะเอาไปห่อหมกไปอะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเอาไปเลี้ยงสัตว์หรืออาจจะหมักทำปุ๋ยหมัก ก็สุดแล้วแต่ว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยไม่ได้นะคะไซส์นี้ไม่ได้นะจุลินทรีย์หน่อกล้วยต้องประมาณนี้ นี่ถ้าจะไปทำพยายามขุดให้ได้ทั้งราก ทำตอนเช้าๆจะดีเขาบอกว่าจุลินทรีย์จะเยอะนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนี่ยเอาความสูงประมาณนี้ประมาณไม่เกินเมตรนะเขาบอกว่าจุลินทรีย์ กำลัง ชุกชุมเลยนะช่วงนี้กลับมาเรื่องกล้วยของเรา <laughs> จะยืดเยื้อยาวนาน เราก็จะตัดเนี่ยพยายามตัดให้สูงที่สุดนะคะอันนี้ก็คือทฤษฎีใหม่เขาบอกว่า ต่างประเทศเขาทำนี่ก็คือ ตำแหน่งนั่นแหละตำแหน่งที่แบบก้านใบกล้วยใบสุดท้ายแถวๆนั้นนะตัดให้สูง คือไม่ต้องโค่นลงมาต่ำๆทั้งต้นนึกออกไหม เขาก็จะยืนต้นตายเขาก็จะตายอยู่แล้วนะหลังจากที่เราตัด
Okay.
หลังจากที่เก็บกล้วยไปแล้วก็ตัดเหตุผลก็คือ เขาก็จะยืนต้นตายแล้วทีนี้เขาก็จะมีน้ำมีอาหารสะสมในลำต้นนึกออกไหมซึ่ง จะเป็นแหล่งอาหารนะแหล่งเสบียงให้กับหน่อลูก ที่อยู่ใกล้ๆนี่นะโดยที่เขาก็ตายไปแล้วนึกออกไหมแต่เขาก็ยังได้ประโยชน์นะเขาก็จะไม่แย่งอาหารพวก เพื่อนฝูงที่อยู่รอบๆนะแล้วก็เป็นแหล่งอาหารโดยเฉพาะหน้าแล้งหน้าอะไรเงี้ยค่ะกล้วยเนี่ย ถึงไม่รดน้ำเขาก็ไม่ตายนะคะหน้าแล้งก็คือจะมีน้ำสะสมในลำต้นเยอะมากนะ เขาถึงได้แบบว่าเป็นพืชที่จะว่าอายุยืนก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าหลังจากที่เราได้ ปลูกไปปีกว่า2 ปีเราได้เครือกล้วยเราก็จะตัด โค่นต้นเขาอะนะคะแต่ว่ามันก็จะแตกลูกหลานเลโลนออกมา ให้เราได้เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆก่อนนะอันดับแรกค่อยๆซอยกล้วยลงมาอย่าง ละมุนละม่อมแล้วเดี๋ยวค่อยมาโค่น
Okay.
เอาลงมาทั้งเครือนี่แหละ อย่าหาทำนะคุณผู้ชมมันหนักนะนี่ประมาณ เกือบ20 กิโลได้นะถือมือเดียวนึกดู มือหนึ่งถือมีดมือหนึ่งก็หั่นไปด้วยมือหนึ่งก็คอยประคอง ต้องมี2 คนถ้าวิธีนี้นะคะมีคนช่วยรับไหนๆก็ลงมาแล้วนะงั้นซอยเป็นหวีนี่มันก็จะใช้เวลาแต่ก็เซฟกว่านะ กล้วยเราก็จะไม่บอบช้ำแต่นี่ก็โอเคอยู่ ไม่ช้ำไม่อะไรหาซื้อ ไอ้มุ้งคอนโดนะ4 ชั้นนะมา ตาก กล้วยน้ำว้าไว้กินกับกาแฟกินเป็นของว่างนะคะหน่อย วิธีนี้ก็คือไอ้กล้วยต้นที่เขายืนต้นตายเนี่ยที่เราโค่นสูงๆไว้เนี่ยนะคะ เขาก็จะ อยู่เป็นเสบียงให้กับหน่อกล้วยข้างๆเนี่ยเป็นแบบหลายเดือนเลยนะหน้าแล้งหน้าหนาวนั่นแหละนะคะประมาณนี้ค่ะตำแหน่งนี้ใต้ใบสุดท้ายนี่สูงๆไว้นะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็คือ ต้นแม่ที่ตัดเครือกล้วยไปแล้วแล้วก็เนี่ยเราก็ปล่อยให้เขา ยาวๆอย่างนี้เลยตัดให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การปลูกกล้วยทฤษฎีใหม่นะ <laughs> ดูแล ยังไงให้ได้ผลผลิตเยอะ เดี๋ยวเราลองมาคอยดูนะ หลังจากเดี๋ยวสังเกตแถวๆนี้นะหลังจากที่ตัดต้นนี้ไปแล้วเดี๋ยวเขาจะมีหน่อใหม่นะคะ แตกออกมาแถวๆนี้ นั่นก็คือเหตุผลที่ชาวสวนกล้วยเขาตัด ต้นกล้วยที่ตัดเครือออกไปแล้วเพื่อให้แตกหน่อใหม่นะทีนี้พอแตกหน่อใหม่แล้วก็ให้ต้นแม่ที่ไหนๆเขาก็จะได้เสียสละชีวิตของเขาไปแล้วเนี่ยนะคะ ให้เป็นอาหารเป็นเสบียง เป็นแหล่งน้ำแหล่งอาหารให้กับหน่อกล้วยที่จะเกิดขึ้นมาหน่อกล้วยนั้นก็จะเจริญได้ดีโตเร็วโตไวแล้วก็รวมไปถึง ผลผลิตนะ ลองสังเกตดูกล้วย ล็อตหลังๆของเรานะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะไปแปรรูปนะ แล้วก็ แบ่งไปให้ลิงบ้างนะแต่ถ้ามีเอลเซ่กับกล้วยเนี่ย ลิงจะเลือกเอลเซ่นะคะ หลังๆเนี่ย <laughs> ก่อนหน้านี้นะเขาจะชอบมากเลยนะไอ้ผลไม้หวานๆพวกกล้วย พวกเงาะพวก ลิงละโอเคนะคะ อันนี้มันสายละเดี๋ยวจะต้องไปชงกาแฟต่อต้มกาแฟ